Enfa เอ พลัส ภูมิใจเสนอ มหัศจรรย์นิทานดนตรี เรื่อง เจ้าแห่งสัตว์ปีก
ณพงไพรกว้างใหญ่ กลางใจป่าดังสวงสวรรค์ มีนกน้อยนกใหญ่ อาศัยอยู่ร่วมกัน มากมาย ท่ามกลางป่าใหญ่เขียวชอุ่ม ที่มีทั้งต้นยางสูงใหญ่มหึมา ต้นปาล์มที่มีใบสีเขียวกางออกเหมือนพัด และเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวตามต้นไม้ห้อยระโยงระยางสวยงาม ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์ปีกที่ต่างก็พากันโบยบินไปทั่วป่าใหญ่แห่งนี้ ในเวลานี้ก็เหลือเวลาอีกไม่นาน วันฉลองประจำปีของผืนป่าก็ใกล้จะเริ่มขึ้น เทพเจ้าผู้ดูแลป่าแห่งนี้จึงได้เรียกประชุมเหล่าสัตว์ปีกทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในเกาะนับร้อยนับพันมาชุมนุมกัน
เอาละที่เราเรียกพวกเจ้ามาชุมนุมในวันนี้ เพราะมีเรื่องจะแจ้งให้รู้ว่า ในงานฉลองประจำปีครั้งนี้ ข้าจะจัดการคัดเลือกหาผู้ที่จะครองตำแหน่งเจ้าแห่งสัตว์ปีก
บรรดานกที่เป็นสัตว์ปีกทั้งหลายบนเกาะต่างพากันฮือฮาตื่นเต้นเป็นอันมาก เทพเจ้าแจ้งกติกาว่า ผู้ที่มีขนปีกสวยงามที่สุด จะได้รับคัดเลือกเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีก บรรดาสัตว์ปีกทั้งหลายก็เลยพากันอวดโฉมของตนเองอย่างเต็มที่ เจ้านกอินทรีโฉบออกมาเสนอตัวเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกก่อนใคร
ข้านี้นี่ไง อินทรีเจ้าเวหา ปีกสะบัดซัดลมกระพือไกล ยามโบยบินยิ่งใหญ่ ใครจะกล้าเทียบเทียม ลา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  ลาลาลา ลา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  ลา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 
เจ้านกแก้วขนสวยก็รีบออกมาโต้เถียง
ขอโทษนะท่าน ถึงฉันจะตัวเล็ก แต่สีสันสดใส ถ้าเทียบเรื่องปีกสวยงาม ถามสิ ใครจะกล้ามาท้าทาย ลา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 ลา
เจ้านกแก้วก็ไม่ยอมแพ้ เจ้านกยูงก็รีบรำแพนหางของมันออกเพื่อแสดงความสวยงามเช่นกัน อะอะอะ อย่าเพิ่งดีใจ ดูก่อนนี่ไง ปีกฉันรำแพนสุดแสนเพลิดเพลายลวดลายอ่อนช้อยนกน้อยอย่างเจ้าจงถอยไป เหล่าสัตว์ปีกทั้งหลายต่างพากันวุ่นวายระส่ำระสายถกเถียงกันไปทั่วทั้งป่าใหญ่ หงส์ขาวที่ยืนอยู่ริมลำธารไม่พอใจขอเสนอความคิดบ้าง
แค่เพียงสีและสันเท่านั้นหรือจะพอ ฉันต่างหากที่เป็นต่อ เพราะอยู่ในลำธารสะอาดสะอ้านเกินใคร ขนพวกเธอแม้สีสวยแค่ไหน แต่จะงามได้อย่างไร หากไม่เคยทำความสะอาดมัน
ว่าแล้วเจ้าหงส์ขนสีขาวงามผุดผ่องก็กระโจนลงลำธารอาบน้ำในทันใด นกทั้งหลายรู้สึกเห็นด้วยตามที่หงส์ขาวพูด ต่างรีบกระโจนลงไปในลำธาร ต่างพากันไซ้ขนและปีกเพื่อทำความสะอาดกันเป็นการใหญ่
น้ำเย็นชื่นใจ สะอาดสะอ้านอ้าว
และและแล้วและและแล้วอาบน้ำทำความสะอาดปีกดีกว่าเออ
ขณะที่นกทุกตัวกำลังพยายามทำตัวเองให้สะอาดสะอ้านด้วยการอาบน้ำอยู่นั้น ยังมีนกกาที่มีขนปีกสีดำสนิททั้งตัว ยืนมองอยู่ ฉันเป็นกา มีขนสีดำ มองดูช่างน่าขำ ฉันเป็นกาแต่หัวใจไม่ดำ ร้องเรียกฉันกากา กามีขนสีดำ ฉันเป็นกา ฉันเป็นกา มีขนสีดำ มองดูช่างน่าขำ ฉันเป็นกาแต่หัวใจไม่ดำ ร้องเรียกฉันกากา กามีขนสีดำ ฉันเป็นกา เจ้านกกาตัวนี้ มันเองก็อยากเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกกับเขาเหมือนกัน เพียงแต่มันไม่พอใจในขนปีกของตัวเองที่มีแต่สีดำไม่สวยเลย มันจึงไปแอบอาบน้ำอยู่ปลายลำธารเพียงตัวเดียว เมื่อเพื่อนสัตว์ปีกมองเห็น ต่างก็พากันหัวเราะเยาะ วาย ดูเจ้ากาตัวดำนั่นสิ ช่างไม่เจียมตัว อย่างเจ้าน่ะ ไม่มีวันได้เป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกหรอก ขนก็ดำปิดปี เทพเจ้าเห็นดังนั้นก็เอ่ยเตือน
นี่ การหัวเราะเยาะผู้อื่นน่ะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำหรอกนะ
เออ ขอโทษค่ะท่านเทพเจ้า
เอาละ พวกเจ้าเตรียมตัวให้พร้อม แล้วในวันฉลองของผืนป่า เราจะกลับมา
ว่าแล้วท่านเทพเจ้าก็หายตัวจากไป ส่วนเจ้านกกาก็ยังยืนน้ำตาร่วงเพราะถูกเพื่อนๆเยาะเย้ย แต่มันก็ยังทำความสะอาดขนปีกของมันต่อไป แต่ว่าไม่ว่าจะล้างหรือขัดสีฉวีวรรณอย่างไร ขนปีกของนกกา ก็ยังคงเป็นสีดำสนิทอยู่เหมือนเดิม มันล้างขนปีกไปและส่องดูขนปีกที่ล้างอยู่ในน้ำ แล้วก็ได้แต่ทอดถอนใจอย่างนั้น ด้วยความเศร้าอย่างที่สุด ฉันเป็นกา มีขนสีดำ มองดูช่างน่าขำ ฉันเป็นกาแต่หัวใจไม่ดำ ร้องเรียกฉันกากา กามีขนสีดำ ฉัน เป็นกา หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อพวกนกต่างๆและนกหงส์ ล้างขนปีกของพวกตนเสร็จแล้ว ทุกตัวก็กระจัดกระจายกันกลับขึ้นฝั่งไปจนหมด นกกายังคงอยากจะได้ปีกขนสวยงาม เพื่อที่จะได้มีโอกาสรับเลือกเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีก มันคิด คิด คิดแล้วก็คิด ว่าจะทำยังไง สายตาของเจ้านกกาพลันมองไปเห็นขนปีกของนกตัวอื่นที่มีทั้งสีสันสวยงามทิ้งเกลื่อนกระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมด หลังจากที่เหล่าสัตว์ปีกทั้งหลายได้ไซ้ขนของตน ขนปีกเหล่านี้ก็เลยหลุดออกมาหล่นเต็มไปหมด นกกามองพวกขนปีกสีสวยงามหลากหลายแบบที่หล่นร่วงอยู่นั้น แล้วมันก็เกิดความคิดขึ้นมา เจ้ากามันหยิบเอาขนปีกสีสันสวยงามนั้นมาปักแซมลงไปในปีกของมัน เพราะคิดว่าบางทีมันอาจจะได้รับเลือกให้เป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกก็ได้ แล้ววันที่จะเลือกตั้งผู้ที่มีขนปีกที่สวยที่สุดเพื่อจะได้รับเลือกให้เป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกก็มาถึง พวกสัตว์ปีกทั้งหลายรีบออกมาอวดขนสวยๆกัน เจ้านกกาปรากฏโฉมออกมา มันเอาขนนกตัวอื่นที่สวยๆมาปักแซมขนของมัน จนสวยงามแทบไม่มีใครจำได้เลยว่านั่นคือนกกา แล้วก็ได้เวลาที่เทพเจ้าเสด็จลงมาถึงผืนป่า สัตว์ปีกทั้งหลายพากันยืนเรียงรายกันเพื่อให้เทพเจ้าตัดสิน
เอาละ ไหนขอดูหน่อยสิ ขนปีกของใครงามที่สุด
นกทั้งหลายต่างพากันโบยบินด้วยลีลาท่วงท่าสวยงาม ขยับไปพร้อมกับปีกของพวกมัน แต่แล้วในขณะนั้นเอง ขนที่ปักแซมอยู่ที่ตัวนกกาก็ค่อยๆหลุดออกมาทีละเล็กทีละน้อย ขนปีกสวยๆที่นกกาเอามาปักแซมนั้นหลุดร่วงเพราะแรงลมพัด ทำให้ขนปีกที่มันเอามาแซมนั้นหลุดออกไปจนหมด นกการู้สึกอายเป็นอย่างมาก
นี่เจ้านกกา เจ้าบังอาจหลอกลวงข้าอย่างนั้นหรือ
เทพเจ้ารู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก
โกหกลวงตาไม่ละอายเลยหรือไร ความสวยงามอยู่ที่ใด โกหกทำไมยอมรับความจริงที่มีเป็นสิ่งที่ดีในตัวของตน เป็นสิ่งที่ดีในตัวของตน ข้าเสียใจด้วย ข้าไม่สามารถให้คนโกหกหลอกลวง เป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกได้หรอก
เจ้านกกาจึงต้องก้มหน้ารับกรรมที่โกหกหลอกลวงคนอื่น มันออกไปจากงาน ปล่อยให้ทุกคนฉลองกันอย่างสนุกสนาน ส่วนตัวมันก็แอบมาร้องไห้อยู่ที่ต้นโอ๊กใหญ่แต่เพียงผู้เดียว โกหกลวงตาไม่ละอายเลยหรือไร ความสวยงามอยู่ที่ใด โกหกทำไมยอมรับความจริงที่มี เป็นสิ่งที่ดีในตัวของตน เป็นสิ่งที่ดีในตัวของตน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการโกหกหลอกลวง จะไม่เป็นที่ยอมรับของผู้อื่น
ณพงไพรกว้างใหญ่ กลางใจป่า ดังสวงสวรรค์ มีนกน้อยนกใหญ่ อาศัยอยู่ร่วมกัน มากมาย
ลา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  ลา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  ลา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 
ลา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 ลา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 
ฉันเป็นกา มีขนสีดำ มองดูช่างน่าขำ ฉันเป็นกาแต่หัวใจไม่ดำ ร้องเรียกฉันกากา กามีขนสีดำ ฉันเป็นกา ฉันเป็นกา มีขนสีดำ มองดูช่างน่าขำ ฉันเป็นกาแต่หัวใจไม่ดำ ร้องเรียกฉันกากา กามีขนสีดำ ฉัน เป็นกา ฉันเป็นกา มีขนสีดำ มองดูช่างน่าขำ ฉันเป็นกาแต่หัวใจไม่ดำ ร้องเรียกฉันกากา กามีขนสีดำ ฉัน เป็นกา
โกหกลวงตาไม่ละอายเลยหรือไร ความสวยงามอยู่ที่ใด โกหกทำไมยอมรับความจริงที่มี เป็นสิ่งที่ดีในตัวของตน เป็นสิ่งที่ดีในตัวของตน
โกหกลวงตาไม่ละอายเลยหรือไร ความสวยงามอยู่ที่ใด โกหกทำไมยอมรับความจริงที่มี เป็นสิ่งที่ดีในตัวของตน เป็นสิ่งที่ดีในตัวของตน